แปดเก้า
แตก
สิบ
แตก
สิบ
อืม
ได้สิบสาม
อะไรนะลูก
ก็มาสีสีเป็นใจ ชูขึ้นมาอีกสี่ สี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด
เออ จ้า จ้า จ้า
จ่อ
จ้า
จ่อ
จ้าจ้า
จ่อ
เออจ้าเออโอ้
อาลิสน้องเจ็บนะลูก
อันนี้ไม่ยอมแพ้
เออได้ค่ะ
ปล่อยเฮ้ยน้องขาน้องขาน้องอลิสอลิสครับขาน้อง นี่ ทำน้องเบาๆ อลิสน้อง
หายใจไม่ออก
อลิสขาน้องนะระวังหน้า